เคยสงสัยไหมว่าทำไมเรียนขับรถแบบคนญี่ปุ่นจะต้องสอบข้อกาทั้ง ห้าสิบ ข้อและ เก้าสิบห้า ข้อ ถ้าเราเรียนขับรถที่ญี่ปุ่น แน่นอนว่าเราจะต้องสอบข้อกาสองรอบค่ะ รอบแรกคือสอบใบขับขี่ชั่วคราว และรอบที่สองคือใบขับขี่ตัวจริง ในการเรียนขับรถที่ญี่ปุ่นก็เหมือนเหมือนกับที่ไทยค่ะ คือมีการเรียนขับในโรงเรียน แล้วก็มีการเรียนขับบนถนนจริง แต่สิ่งที่ญี่ปุ่นไม่เหมือนกับไทยนั่นก็คือ ก่อนที่เราจะได้ขับบนถนนจริง เราจำเป็นที่จะต้องมีใบขับขี่ชั่วคราวก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงจะต้องมีการสอบทฤษฎีใบขับขี่ชั่วคราว ห้าสิบ ข้อก่อน ที่ญี่ปุ่นถ้าไม่มีใบขับขี่ชั่วคราวจะเรียนขับบนถนนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะได้ออกไปเรียนบนถนน เราจำเป็นที่จะต้องสอบใบขับขี่ชั่วคราวให้ผ่าน นั่นก็คือข้อสอบทฤษฎี ห้าสิบ ข้อ หรือที่เรียกว่าคาริเมงค่ะ
เมื่อเรา
ได้ใบขับขี่ชั่วคราวแล้วโรงเรียนก็จะพาเราไปเรียนบนถนน ถ้าถึงตอนที่เก็บชั่วโมงครบแล้วเราสอบขับผ่านนะคะ เราก็จะได้ใบรับรองเรียนจบจากโรงเรียนค่ะ เราก็เอาใบรับรองเรียนจบจากโรงเรียนไปขอยื่นสอบทฤษฎีใบขับขี่ตัวจริง เก้าสิบห้า ข้อ รอบนี้ถ้าเราสอบผ่านเราก็จะได้ใบขับขี่ญี่ปุ่นตัวจริงเลยจ้า